Oh no!
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเป็ดหูหมี Channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา rank solo นะครับผมกดไต่ rank คนเดียวนะครับ ก็ในคลิปนี้ใช้ซูก้านะครับในการไต่ rank นะครับผม ซึ่งในเกมนี้นะครับมีคนเล่นบันดัมครับผมฮีโร่ตัวใหม่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับการเล่นในคลิปนี้นะครับ โอเคครับผม rune ที่ผมใช้ในเกมนี้ก็ซ้ายล่างครับผมขวาบนก็จะเป็นไอเทมชิ้นที่ผมจะขึ้นนะครับ ก็ในเกมนี้นะครับ สงสัยไม่มีคนยืน offlane แน่นอนครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นซูก้าสาย offlane แล้วกันฮะ ไอเทมที่ผมจะขึ้นนะครับ
Well met.
เฮ้ยเน็ตไม่ดีเลยวะ400แดงแป๊ดเลยครับผม โอ้ยลง rank ก็เป็นแบบนี้ทุกทีครับผม ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ ชิ้นแรกที่ผมจะขึ้นนะฮะก็จะเป็น Spear of Longinus นะครับผมนะ เอาพลังชีวิต cooldown แล้วก็พลัง damage นะ ครับ
Stray from a path to enlightenment.
มีลดเกราะด้วยฮะ เจอกับวันเดอร์เนี่ยผมขึ้นมาเป็น Spear of Longinus เลยครับผมนะ โอ้ยเน็ตไม่ดีครับผมเน็ต lag มาก สงสัยต้องงดประทะนะครับโอ้โหอะไรวะ ต่อให้เล่นดีขนาดไหนครับผมเน็ต ping มันขึ้นนะก็เล่นไม่ดีนะฮะคือ จังหวะการ
Did I turn off the stove?
เนี่ยเน็ตมันไม่ดีฮะจังหวะการเดินจังหวะการกดใช้ skill มันจะช้าไปเลยนะครับ เล่นยากจริงครับผมโอเคผมก็คง ไม่ออกจากป้อมหรอกนะเดี๋ยวเปิดใช้ Wi-Fi ดิ เน็ตช้า จริงๆเน็ตผมก็แรงนะ แต่ทำไมวันนี้ ping มันขึ้นเช็ค speed เนี่ย speed มาเต็มนะแต่ว่า latency หรือ ping เนี่ยมันเด้งขึ้นสูงมากฮะ100 กว่าเลยครับผม เนี่ยมาเป็นช่วงวันหยุดด้วยฮะ ตายแล้ว โอ้ยคีป่าตัวเล็กเราโดนวันเดอร์เก็บเอาเสียใจจริงครับผม
I can't fight on an empty stomach.
เนี่ยเน็ตเหลืองเน็ตแดงฮะอยู่อย่างนี้ครับผมผมก็คงไม่ออกจากป้อมนะภาวนาในเกมนี้นะครับ พยายามให้เพื่อน ยืนเลนให้ได้สู้ fight ให้ได้ครับผมนะผมจะพยายาม เป็น offlane ที่แบบรักษาป้อมสุดชีวิตฮะเพราะว่าผมไปไหนไม่ได้ครับผมนะเสี่ยงเหลือเกินนะฮะ การเดินแต่ละครั้งเนี่ย โห
Well met, friend.
คงไปได้แค่ mid lane แค่นั้นเอง เนี่ยเหลืองๆแบบนี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะครับผม เนี่ยดูสัญญาณผมดิ คือก่อนหน้านี้ผมก็เล่นโหมดธรรมดาครับผมมันไม่เป็นนะพอผมเล่น rank กดอัดคลิปเนี่ย งามไส้เลยครับผม ก็ในเกมนี้ก็คงจะไม่เห็นฉากที่ผม kill อะไรมากมายนะครับผมเนื่องจากเน็ตไม่ดีจริงๆฮะต้องขออภัยด้วยครับผมแล้วก็ แผนที่ผมเล่นในเกมนี้จังหวะที่เน็ต เดี้ยงๆแบบเนี้ย ผมก็จะพยายามเคลียร์ creep ให้ไวครับผมพยายามดึงวันเดอร์ไว้ อย่าให้วันเดอร์เขาไป gank กับเพื่อนได้ครับผมนะวันเดอร์เนี่ยถือว่าเป็น fighter นะกึ่งแทงที่แบบ damage ก็เยอะนะฮะถึกด้วยฮะแล้วก็มี ulti skill ที่แบบขัดจังหวะได้แบบ คือฉากแบบจะปิดสกอร์ก็ปิดไม่ลงอะไรแบบนี้ฮะวันเดอร์เนี่ย คือถ้าเขาแบบไม่ไป gank กับเพื่อนได้เนี่ยถือว่าเป็นผลดีต่อทีมผมมากครับ
Path to enlightenment.
นะครับ โอเควันเดอร์ไป mid lane ฮะ creep ยังไม่เข้าเดี๋ยวเราค่อยแวนไปแล้วกัน creep มาแล้วฮะตีทันไหมเนี่ย โอเคฮะ
Well met, friend.
กิลเดอร์มาครับผม patch นี้ skill 2กิลเดอร์นะครับปรับใหม่ครับผมยิงแรงกว่าเดิมนะสาย คนที่เล่นกิลเดอร์สายยิงนะฮะ เคลียร์เลนอย่างเดียวครับผมไม่สนใจฮะเพราะว่าเสี่ยง เน็ตไม่ดีเนี่ย คือเราไม่รู้อะว่าเน็ตมันจะเดี้ยงตอนที่เรา fight กันอยู่หรือเปล่าฮะผมเลยไม่เสี่ยงผมพยายามเคลียร์ creep อย่างเดียวนะฮะ เนี่ย กดเดินแล้วก็ไม่เดินอะไรเงี้ย กดกลับแล้วก็ไม่กลับ ยาก ไหวไหมเนี่ยพวกขอโทษนะเน็ตไม่ดี
Food now, battle later.
ดู buff แดงครับผมยังอยู่ปะ โอเค ลากเราไวโอ เจ็บกลางครับผม
Never stray from a path to enlightenment.
คีบเข้ากลางแล้ว สกอร์ในเกมก็ 5-2 ฮะเวลาในเกม4 นาที 40 วิครับผม ก็ยังทำท่าดีอยู่นะฮะ นะครับทีมผมเนี่ย roam จะเป็นมีแน่นะครับผมแล้วก็มีกิลเดอร์กาลีนะครับ ถือว่า mid lane เล่นดีพอสมควรฮะ mid lane เนี่ยเข้าไปเติม เลนฝั่งที่มีปัญหาก็คือเลนบนฮะเขาไปเติมเรื่อยๆเลยครับเขาไป gank กับเพื่อนเรื่อยๆนะถือว่า เป็นคนที่ เล่นดีมากๆนะครับ ในจังหวะนี้ผมแบบ โหเน็ตไม่ดีจริงๆฮะ
Well met.
ดูไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะออกเป็นฟอสเคปเลยนะฮะ เพราะในเกมนี้มีโจ๊กเกอร์ด้วยจังหวะที่ผม ถ้าบางจังหวะที่เน็ตมันดีผมเข้าไป fight นะฮะเจอโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์จะได้ติด slow นะฮะ เนี่ยแล้วก็ยืนเจอวันเดอร์ฮะผมก็ต้องการความถึกนิดนึงครับผม ได้ลด cooldown พลังชีวิตแล้วก็ฟอสเคป slow ฮะ นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากในเกมนี้เนี่ยนะเน็ตไม่ดีแบบนี้ก็ เคลียร์ creep เคลียร์เลนครับผมนะพยายามดึง
Food now, battle later.
ให้วันเดอร์อยู่กับเลน ให้ได้นานที่สุดนะครับ เคลียร์ ตราบใดที่วันเดอร์เขายังไม่ได้ไป gank กับเพื่อนฮะ teamfight เขามีปัญหาแน่ครับผม พอช่วงต้นเกมนะฮะพวกแท้งซะส่วนใหญ่นะฮะมันมีความอ่อนแอในเรื่องของการต้านทานพลังเวทนะครับเฮ้ยไวโอเลตใจเย็นนะ
Did I
ยิ่งโดยเฉพาะวันดัมนะฮะเจอการรีเจอตัวของลุงทองยิงเข้าไปนะฮะ skill 2ของมันเนี่ยมัน defense แค่ป้องกันกายภาพนะฮะมันป้องกันแค่การโจมตีทางกายภาพนะฮะถ้าคนที่โจมตีเวทเนี่ยมันแพ้ทางครับผม แล้วก็สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในช่วงต้นเกมนะฮะ
Never stray from a path to enlightenment.
ยังไม่ค่อยมีคนออกต้านทานเวทสักเท่าไหร่นะฮะเอาแค่ boost ต้านทานเวทก็พอช่วยได้ไหมก็ อาจจะช่วยได้ไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าข้างบนเนี่ยมีการรีแล้วก็ลุงทองนะโหคือพลังโจมตีเวท2คนเลยนะครับเอาง่ายๆนะตอนนี้เน็ตผมก็ยังไม่ดีขึ้นนะ
Push back!
<laughs> เคยเล่นไปแล้วก็ต้องลุ้นไปนะผมเนี่ย
Can't fight on an empty stomach.
เหลืองๆ เขียวๆแดงๆอยู่เงี้ยสลับกันครับผมเนี่ยถ้ามาแดงตอนเนี่ย จังหวะตีกับวันเดอร์เนี่ยโหผมเดี้ยงแน่ฮะ ผมรอแค่เคลียร์ creep ก็พอละนะครับ Save
Well met.
โอ้โหวันเดอร์โคตรหนาครับผม พอดเข็บเลยฮะวันเดอร์ไปไหนแล้วเนี่ย วันเดอร์ออกเป็นเทอร์นอฟลาครับผมเกาะไฟ เราสู้ไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้
Did I turn off the stove?
เคลียร์ creep เคลียร์เลนไปเรื่อยๆครับผมตราบใดที่วันเดอร์เขาไม่ไป gank กับเพื่อนฮะผมก็สบายใจครับผม <laughs> นะครับสกอร์รวมตอนนี้ครับผม9-2ฮะสวยงามมาก เราเห็นเพื่อน fight อยู่ตรง Abyssal Dragon ฮะเราไม่สนใจหรอก
Never stray from a path to enlightenment.
เราไป def ป้อมตัวเองต่อครับผมนะมีหน้าที่อยู่แค่นี้ เฝ้าป่าให้ไวโอ เนี่ยดูดิโอ้โหเน็ต lag ครับผม เดี๋ยวป้อมไปแล้วกันในเกมนี้เนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆครับผมเกมนี้
I can't fight on an empty stomach.
สกอร์รวมครับผม10-3ฮะ ไวเอ้ยไม่ใช่ไวโอดิวันเดอร์เนี่ยแดงแล้วนะฮะ พอจังหวะเนี่ยมันแดงเนี่ย คือเราจะบังคับฮีโร่ไม่ได้นะครับบางทีมันก็เดินไปเองครับผมเรากดกลับแล้วมันไม่กลับนะฮะ และการใช้ skill ก็กดไม่ติดด้วยนะครับคือทำอะไรไม่ได้ว่ากันเถอะนะแต่เราก็เห็นภาพมันเคลื่อนไหวนะแต่เรากด action อะไรไปที่ฮีโร่ไม่ได้ฮะ พอดเขตครับผมได้ละ เฮ้ยใจเย็นนะไวโอ เฮ้ยได้อยู่นะ โอเคครับผมเฮ้ย คู
Retreat! Dominating!
วันเดอร์เขาไม่ไปเลยฮะ <laughs> เราไม่ให้ป้อมง่ายๆหรอก ตราบใดที่เรายังรักษาป้อมอยู่ได้ฮะ ถือว่าทีมผมได้เปรียบมากครับผมเพราะว่าฝั่งบนเนี่ยเริ่มแย่ครับผมโดนกดยับครับผมนะแล้วก็ mid lane เนี่ยทีมฝั่งตรงข้ามป้อมก็แตกแล้วครับ ตราบใดที่วันเดอร์ไม่ไป gank กับเพื่อนนะทีมผมยังได้เปรียบอยู่เรื่อยๆครับผมนะเนี่ย กิลเดอร์โคตรแรง เนี่ยอ่ะให้เห็นเลย ฉันยังอยู่ตรงนี้นี่โชว์เลยไม่ต้องกลัวนะฮะเนี่ย
I can't fight on an empty stomach.
top lane เนี่ยกดยับ <laughs> แต่ทีเนี้ยต้องปรบมือให้คนที่เล่น mid lane นะครับผมแล้วก็คนที่เล่นทุกคนเลยนะครับทำหน้าที่ ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบครับผม mid lane เติมเลนบนนะฮะแล้วก็ ลุงทองนะพยายามรักษาระยะมีหน้าก็พยายามเกี่ยว ฮีโร่จังหวะที่เพื่อนพร้อมนะฮะ ผมทราบได้ยังไงครับก็พยายามดู minimap ครับไอคอนชิ้นเล็กๆเนี่ยไอคอนฮีโร่เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย คือจังหวะ การ gank กันเนี่ยระหว่างมีน่ากิลเดอร์แล้วก็กาลีนะฮะเขาพยายามยืนใกล้ๆกันนะเขาไม่ได้แบบอยู่ห่างกันมากเลยนะครับผมเนี่ยฮะ ไม่จำเป็นต้อง scroll ขึ้นไปดูก็ได้นะครับดูแค่ minimap ก็รู้เรื่องแล้วล่ะ สถานการณ์มันเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ครับผม top lane แตกไปที่เรียบร้อยฮะ มีหน้าก็โยกมาช่วยผมบ้างละนะครับนี่ฮะเขาเกี่ยวพยายามที่เราเนี่ยเน็ตผมก็มีปัญหาเหลือเกินนะฮะโอ้ยตายละ บันดัมก็ switch lane มาอยู่ข้างล่างครับผม <laughs> ตายดีแบบนี้ไม่รอด คิวแบบแรกๆเนี่ยจะเห็นง่ายๆเลยว่าภาพผมเนี่ยมันสะดุดนะครับเพราะว่าเน็ตมันไม่ดีนะครับเน็ตมัน ping มันเด้งฮะ เปิดเลย dark มา เล่นมาตั้งนานนะผมเพิ่ง kill เดียวครับ <laughs> 15นะผมต่อ3สกอร์ลงในเกมตอนนี้นะ เนี่ย โคตรแลกกับบอกเลยฮะคิวแบบแรกๆอ่ะมาดิ แหมมาคนเดียวซ่า เหตุผลที่ผมขึ้น Spear of Longinus นะฮะมี damage 80ครับผมทั้งชีวิตลด cooldown แล้วก็เจาะเกราะอีก250ตี5ครั้งนะครับผมการใช้ skill ของซูก้านะฮะในแต่ละครั้งเนี่ยก็ลดเกราะไปด้วยฮะคือยังไงมันก็รวดเร็วอยู่แล้วนะฮะในการลดเกราะ250ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับซูก้านะครับผม แล้วก็ได้ของพลังชีวิตนะไอเทมตัวนี้มันเป็นไอเทมที่ปรับใหม่ครับผมแล้วก็ผมออกตัวต้านซีซีของตัววันเดอร์มาด้วยนะเพราะวันเดอร์เนี่ยมันมีหลาย skill ที่ทำให้เราชะงักนะครับผมนะลดโอกาสตอนนั้นไปแล้วก็ออกฟอสเคป ติด slow นะฮะตีวันเดอร์ติด slow ทำให้เขาแบบตามเรายากขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เราถึกแล้วก็ลด cooldown นะฮะมีพลังชีวิตด้วยแหละนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยเกมนี้ก็ออกไอเทมตามสถานการณ์ครับผม ก็ในเกมนี้ถือว่าผมเล่นซูก้าไม่ค่อยมีบทบาทในทีมมากนักนะครับผมเนื่องจากเน็ตไม่ดีด้วยละฮะเข้าไป gank กับเพื่อนได้ไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับผม offlane ก็พยายามล้างวันเดอร์ให้ได้แค่นี้ก็พอละ นะครับในเกมนี้ก็ โอ้เพื่อนเล่นกันดีมากครับผมก็ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืม Subscribe และแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาก่อนฮะสวัสดีครับ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจให้คนทำคลิปนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องเป็ดหูหมีนะฮะโอเคครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย